สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปที่สองแล้วนะคะ คลิปที่สองเราจะเชื่อมวงแขนแล้วก็ถักตัวเสื้อลงมานะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ตอนนี้เราถักชิ้นงานมาครบทั้งสองชิ้นแล้วนะคะ แต่ละชิ้นก็จะเป็นชิ้นหน้าหลังแบบนี้นะคะ วัดขนาดชิ้นงานก่อนที่เราจะเย็บด้านข้างนะคะ ผืนนี้ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบหก นิ้วครึ่งนะคะ รอบอกตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม นิ้วนะคะ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นิ้ว เดี๋ยวเรามาเชื่อมวงแขนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมชิ้นเดียวกันก่อนนะคะ เพื่อให้จุดที่เราเชื่อมนะคะ อยู่ใต้วงแขนเนาะ หรือว่าอยู่ด้านข้างนะคะ ถ้าเราเชื่อมชิ้นต่อชิ้นแบบนี้ จุดที่เชื่อมจะอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ จะทำให้เห็นรอยต่อระหว่างแถวนะคะ เดี๋ยวเรา เย็บชิ้นต่อชิ้นก่อน หยิบขึ้นมาประกบกันแบบนี้นะคะ ตรงนี้คือวงแขน เสร็จแล้วเราจะแทงลงไป บนหลักแรกตรงนี้เลยนะคะ แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวลอดผ่านออกมาถักซีเลยนะคะ หรือลอหอ ก็จะได้แบบนี้ นี้นะคะ เสร็จแล้วเราถักซีไปอีกสี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ แบบนี้นะคะ ให้หลักโซ่ของเรามาอยู่ตรงกึ่งกลางช่องโซ่สองตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราขึ้นโซ่สามเป็นหลักแรกค่ะ ถัก หนึ่ง เอฟ ลงในช่องเดิม ก็จะได้แบบนี้นะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วเราข้ามมาถักในช่องถัดไปนะคะ ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ค่ะ โซ่สองกั้น ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ เหมือนเดิมค่ะ ช่วงตัวเสื้อนะคะ เราจะถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ไปแบบนี้เหมือนกันทุกแถวเลยนะคะ จะไม่มีแถวไหนที่ขยายแล้วนะคะ ถักโซ่สองแล้วก็ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องนะคะ ระหว่างช่องก็มีโซ่สองกั้น แล้วก็ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ลงไปทุกช่องจนถึงช่องสุดท้ายตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงช่องสุดท้ายของชิ้นแรกแล้วนะคะ ชิ้นแรกของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราหยิบชิ้นที่สองขึ้นมา เสร็จแล้วเราหยิบชิ้นที่สองขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ลงในช่องแรกเลยค่ะ ชิ้นงานฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังตอนที่เราเก็บขอบกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่สอง ข้ามมาถักในช่องนะคะ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ลงในช่อง ชิ้นงานที่เราเชื่อมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถักต่อไปให้ครบทุกช่องเลยนะคะ จนถึงช่องสุดท้ายตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ พอเราถักมาถึงช่องสุดท้ายของชิ้นงาน เสร็จแล้วเราก็จะถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ลงในช่องแรกตรงนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องที่สองกับช่องที่สามก็จะเป็นเหมือนกันเลยนะคะ ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ระหว่างช่องก็จะมีโซ่สองกั้นนะคะ ถักมาให้จบช่องสุดท้ายแล้วก็ เชื่อม อีกหนึ่งชิ้นที่เหลืออยู่เข้าด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอน จุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ตรงที่เราขึ้นโซ่สามตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราถักวนมาถึงโซ่สามที่เราขึ้นไว้หลักแรกแล้วนะคะ เราจะถัก สอง เอฟ ลงในช่องเลยนะคะ เสร็จแล้วโซ่สอง แล้วก็ถัก C หรือลอหอนะคะ บนหลักโซ่ที่สามของโซ่สามที่เราขึ้นไว้หลักแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จุดที่เราเชื่อม แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นแถวที่สองของการเชื่อมวงแขนนะคะ ลองเช็คดูชิ้นงานเราก่อนเนาะว่าแขนเสื้อเราบิดหรือเปล่า เชื่อมถูกหรือยังนะคะ แขนเสื้อตรงนี้ไม่บิดแล้วนะคะ ก่อนขึ้นแถวที่สองนะคะ เราจะปลดเข็ม crochet ออกก่อนนะคะ สอดเข็ม crochet เข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวห่วง ลอดออกมาแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่ห้าค่ะ เสร็จแล้วข้ามมาถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไป ถักวนมาจนถึงช่องสุดท้ายตรงนี้ของชิ้นงานเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ พอเราถักมาถึงจุดที่จะต้องเชื่อมแถวแล้วนะคะ แถวที่สองเราก็จะถักปกติเหมือนที่เราถักแถวแรกมาเลยนะคะ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ เราจะเชื่อมมุมแบบนี้นะคะ แถวที่หนึ่ง แล้วก็แถวที่สอง ปรับโฟกัสแป๊บนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะไม่มีโซ่สองกั้นนะคะ ตอนที่เราเชื่อมวงแขนหรือว่าคอเสื้อตรงนี้นะคะ พอเราเชื่อมเสร็จแล้ว เราก็ถักปกติเลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ลงในช่องถัดไปโซ่สอง สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ นะคะ แถวที่สองก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ทุกช่องเลยนะคะ ระหว่างช่องก็จะมีโซ่สองกั้น ยกเว้นตอนที่เราเชื่อมวงแขนหรือว่าคอเสื้อตรงนี้นะคะ เราจะไม่มีโซ่สอง โซ่สองระหว่างหลักตรงนี้นะคะ ถักเรื่อยไปจนจบแถวที่สองที่เราเชื่อมเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีตอนที่เราขึ้นโซ่ห้าตรงนี้ไว้นะคะ
พอเราถักมาถึงช่องสุดท้ายของแถวที่สองนะคะ เราก็จะข้ามมาถักช่องตรงนี้เลยนะคะ ช่องแรกที่เราขึ้นโซ่ห้าไว้นะคะ ถัก สอง เอฟ ค่ะ โซ่สองนะคะ เราก็ถัก หนึ่ง เอฟ ลงช่องเดิม เสร็จแล้วเราจะถัก C นะคะ เพื่อเชื่อมแถวกับหลักโซ่หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปเกี่ยวขึ้นมาถัก C ค่ะ ชิ้นงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมก่อนขึ้นแถวที่สามนะคะ ถอดเข็มเราเข็มสอดเข้าไปในช่อง แบบนี้ เกี่ยวออกมานะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ข้ามมาถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไป ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ระหว่างช่องมีโซ่สองกั้นนะคะ ถักมาจนถึง ช่องตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ
ตอนนี้เราถักมาถึงหลักมุมของแถวที่สามตรงนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้เราขึ้นโซ่ห้า แล้วเราก็ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ มีโซ่สองกั้น ทุกลายเลยนะคะ พอเรามาถึงตรงมุมตรงนี้ตรงที่เราจะเชื่อม แถวที่สามเราจะถักแค่ สอง เอฟ นะคะ เสร็จแล้วโซ่สอง แล้วเราก็จะข้ามมาถัก สอง เอฟ ในช่องฝั่งนี้เลยนะคะ แถวที่สามเราจะถักแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สอง ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไปค่ะ โซ่สอง สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไป ตรงจุดที่เราเชื่อมแถวที่สามเราจะถักแค่ สอง เอฟ นะคะ แล้วก็โซ่สอง แล้วก็ข้ามมาถัก สอง เอฟ ตรงช่อง ของอีกชิ้นหนึ่งเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ส่วนช่องที่เหลือก็ถักปกตินะคะ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ถักบนจนมาเจอกันอีกครั้งตอนที่เราขึ้นโซ่ห้าตรงต้น ของต้นแถวเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักวนมาถึงช่องสุดท้ายของแถวที่สามแล้วนะคะ ช่องสุดท้ายของแถวที่สามเราจะถักแค่ สอง เอฟ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะถักโซ่สอง เสร็จแล้วก็ข้ามมาถัก หนึ่ง เอฟ นะคะ ในช่องที่เราถักโซ่ห้าไว้เลยนะคะ ถัก หนึ่ง เอฟ ลงไปในช่อง เสร็จแล้วเราก็จะถัก C นะคะ บนหลักโซ่หลักที่สาม หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปเกี่ยวไหมลอด แล้วก็ถัก C จบแถวที่สามแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก่อนขึ้นแถวที่สี่เหมือนเดิมนะคะ ถอดเข็ม แล้วก็ ดึงลอดผ่านออกมาแบบนี้นะคะ ขึ้นโซ่ห้าค่ะ เสร็จแล้วข้ามมาถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ โซ่สองกั้น ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไป โซ่สอง สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไป ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ วนมาจนถึงช่องมุมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีค่ะ พอเราถักมาถึงช่องมุมตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่สองนะคะ แล้วเราก็จะข้ามมาถักในช่องตรงนี้เลยนะคะ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แล้วก็แถวที่สี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ โซ่สองกั้นนะคะ แล้วก็ข้ามมาถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ในช่องถัดไปค่ะ แถวที่สี่นะคะ เราจะถักวนไปแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ พอมาถึงหลักมุมตรงนี้นะคะ หลักตรงนี้เราก็จะถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ มีโซ่สองกั้น แล้วก็จะข้ามมาถักในช่องตรงนี้เลยนะคะ สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ ถักวนไปจนจบแถวแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่เราขึ้นโซ่ห้าตรงนี้นะคะ ตอนต้นแถวเนาะ ตอนนี้เราถักวนมาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่สี่แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักเชื่อมนะคะ โดยถัก สอง เอฟ ลงในช่องกับหลักโซ่ห้าที่เราขึ้นไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วโซ่สองค่ะ ถัก หนึ่ง เอฟ ลงในช่องอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เชื่อมกับหลักโซ่หลักที่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม แทงลงไปแล้วถัก C ค่ะ จบแถวที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมต้นแถวนะคะ เกี่ยวห่วงลอดออกมาแบบนี้ แล้วก็โซ่ห้าค่ะ ถักเหมือนเดิมเลยนะคะ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ โซ่สอง สอง เอฟ ลงในช่อง ถักต่อไปจนถึงมุมตรงนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงหลักมุมของแถวที่ห้านะคะ มุมที่เราเชื่อมตรงนี้นะคะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แถวที่สี่นะคะ โซ่สอง เสร็จแล้วก็ถักปกติเลยนะคะ แถวที่ห้าจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงลายของเราจะถักต่อกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เราเริ่มลงตัวเสื้อกันแล้วนะคะ เราจะถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ โดยที่มีโซ่สองกั้นแบบนี้นะคะ วนไปทุกหลักจนจบแถวที่ห้าเลยนะคะ ช่องมุมตรงนี้ ตรงนี้เราถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ นะคะ มีโซ่สองกั้น แล้วก็ถัก สอง เอฟ โซ่สอง แล้วก็ สอง เอฟ ลงช่องนี้ได้เลยนะคะ วนจนจบแถวที่ห้า เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนเชื่อมแถวที่ห้าอีกทีค่ะ ตอนนี้เราถักมาถึงหลักสุดท้ายของแถวที่ห้าแล้วนะคะ ต่อไปเราถักโซ่สองนะคะ แล้วก็ข้ามมาถักในช่องที่เราขึ้นโซ่ห้าไว้นะคะ ถัก สอง เอฟ โซ่สอง เสร็จแล้วก็ หนึ่ง เอฟ นะคะ แล้วก็ถัก ซี เพื่อเชื่อมแถวนะคะ กับหลักโซ่หลักที่สาม จบแถวที่ห้าแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ตั้งแต่แถวที่หกเป็นต้นไปเราจะถักซ้ำแถวที่ห้า จนได้ความยาวของตัวเสื้อที่เราต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดขนาดรอบอกหลังจากที่เราเชื่อมแถวกันก่อนนะคะ ว่าได้เท่าไหร่เนาะ หลังจากที่เราเชื่อมวงแขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ความกว้างของเสื้อเราก็ขยับ ขึ้นมาเป็น สิบเจ็ด นิ้วนิดๆแล้วนะคะ ความกว้างรอบอกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า นิ้ว เราจะถักต่อไปให้ได้ความยาวที่เราต้องการเลยนะคะ ถักซ้ำแถวที่ห้าบนลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วจะเหลือปลายเสื้อไว้อีกประมาณ แปด แถวนะคะ สำหรับถักชายเสื้อเนาะ ถักบนไปก่อนนะคะ ถักบนไปอีกอาจจะให้ได้ประมาณเอวนะคะ หรือว่าเท่าที่เพื่อนๆต้องการนะคะ แล้วเหลือไว้ประมาณ แปด แถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ช่วงปลายเสื้อจะมีความยาวประมาณ สาม นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ถักชายเสื้อกันค่ะ